ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับผมสู่ช่อง Kan Scala นะฮะนี่คือการ React นั่นเองนะจ๊ะมาแล้วครับผมการ React ในครั้งนี้นะครับผมบอกเลยว่านี่คือ MV ที่เรารอคอยกันมานานมากๆเลยนะฮะถ้าทุกคนได้ตาม React ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับผมก็จะ React ของ BNK ของ CGM ประมาณนั้นนะครับผมแต่ในครั้งนี้ครับ MV นี้เป็น MV ที่เรารอคอยมากครับมาแล้วครับทุกคนเพลงใหม่เข้ามาแล้วเรียบร้อยครับผมนั่นก็คือวง 4EVE นั่นเองนะฮะรอคอยวงนี้อยู่ว่าเมื่อไหร่ 4EVE จะมีเพลงใหม่ออกมาสักทีนะฮะสุดท้ายมาแล้วครับผมวันนี้สดๆร้อนๆเลยวันที่ผมถ่ายนี่แหละนะฮะเพลงใหม่นะครับผมนั่นก็คือเพลงหยดน้ำตา Tears นั่นเองนะครับผมเพลงใหม่นะครับผมเป็นซิงเกิลใหม่ของวง 4EVE นะฮะเป็นเพลงช้าๆซึ้งๆนะครับจากที่ผมได้เห็นใน teaser แล้วเฮ้ยมันน่าดูแบบเต็มๆว่ะในวันนี้จะมา React MV นี้ไปพร้อมๆกับทุกๆคนนะครับผมว่าความรู้สึกของทุกๆคนกับผมเนี่ยแบบเดียวกันหรือเปล่านะฮะหลังจากที่เรารอคอยกับวงนี้กันมานานบอกเลยว่าตลอดที่ 4EVE ทำเพลงออกมาในแต่ละเพลงในแต่ละ MV นี้บอกเลยว่ามาตรฐานของเขาเนี่ยสูงมากดีทุกเพลงดีทุก MV นะฮะเดี๋ยวมาดูเพลงนี้กันว่าจะดีอย่างที่ผมคาดเอาไว้หรือเปล่านะมาพร้อมแล้วมาดู MV กันเลยดีกว่าครับทุกคนพร้อมแล้วไปเลย โอ้ย <laughs> หยดน้ำตาเชียร์
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ไม่ได้คิดถึงเธอทุกครั้งที่เป็น
สวยอะโจรินสวยมากอะ
และไม่มีใครแค่ทุกคื
อุ๊ยอายอุ๊ยน่ารัก
น ก็คิดว่าดีขึ้นแล้ว
โอ้ยน่ารัก เฮ้ย MV สวยมากเลยทุกคน
จนวัน ที่เราได้มาพบเธอ
ภาพสวยนะภาพสวยมากเลยอะ
แม้ว่าวันนี้น้ำตาฉันจะไหล
โอ้ ย
อยากเก็บมันเอาไว้ที่ดวงตา จะไม่ให้มันไหลลงตรงหน้า
โอ้โจริน
ต้องทำไงเมื่อเธอนั้นหันมาได้แค่มองขึ้นฟ้าหยดน้ำตา
เฮ้ย เหมือน flashback
ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอ้หันไปก่อน
โอ
และอยากจะร้องให้ร้องให้หมดใจน้ำตา ช้าๆลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า
โอ้แฮนนาสวยมากอะ
ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉัน
สวยมาก โอ
คงเป็นเพ้ราะแรงโน้มถ่วง
ย เอ้ย MV นี้โจรินคือนางเอกอะเนี่ย <laughs> เฮ้ย
ที่ทำให้น้ำตาฉันร่วงลงมาแต่สลายลงไป
น่ารักอะ
อย่างที่ฉันได้สลายไปทั้งหัวใจ ก็ไม่ต้องบอกที่เป็นอย่างนี้นั้นเป็นเพราะใคร ฉันไม่โทษหรอกที่เธอทำฉันให้ต้องเสียใจ
แหม
แค่ในตอนนี้ก็ยังเป็นฉันที่ลืมไม่ได้เหมือนเดินมาตั้งไกลสุดท้ายเดินกลับไปเริ่มใหม่ อยากหยุดมันเอาไว้ที่ดวงตา
เฮ้ย
จะไม่ให้มันไหลลงตรงหน้า ต้องทำไงเมื่อเธอนั้นหันมาได้แค่มองข้างฟ้าหยดน้ำตา
ว้าว
ช้าลงหน่อยได้ไหม้
โอ
ขอให้เธอหันไป
โอ้ย สวยมาก
ก่อน และอยากจะร้องให้ร้องให้หมดใจน้ำตา
เมื่อกี้สวยมากทุกคน
ช้าๆลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า
แล้วเพลงดีด้วยนะ
ไม่มีสักช่วงเวลา
โอ
ที่ฉัน
้ อิน อินมากเลยเนี่ยอินกับบทโจรินมากเลยเนี่ย อืม
เพราะฉันยังไม่กล้าพอ
อ๋อ เหมือนผู้ชายคนนี้เหมือนมาจากต่างโลก ใช่ไหม
ช้าลงหน่อยได้ไหม
เฮ้ย สวยมากเลยนะ
ขอให้เธอหันไปก่อน
โอ้โห โอ้แต่ละคน
และอยากจะร้องให้ร้องให้หมดใจน้ำตา
โคตรสวยอะสวยมากอะ
ช้าๆลงหน่อยเพราะฉัน ยังไม่กล้า ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉัน
เฮ้ยนี่มันส่องแสง ไอ้ย เขายังมองอยู่เขายังเฝ้ามองอยู่ โอ้โห สวย สวยมากชุดสวยอะ
ให้เธอหันไปก่อน
โอ้โห ทุกคนนี่ขนาด MV จบแล้วที่ผมยังขนลุกอยู่เลยเนี่ย นี่คือเพลงช้าเพลงเดียวที่ทำให้ผมขนลุกนะพูดไม่ถูกแล้วว่าทุกคน <laughs> คือบอกเลยว่า4EVE เขายังคงมาตรฐานของเขาอยู่แล้วแบบขนาดเพลงช้าทุกคนคือเขาทำได้ถึงขนาดนี้โคตรดีเลยอะ MV นี่ผมไม่อยากพูดถึงเลยอะภาพ MV สวยการเล่าเรื่องดีและเพลงอะโคตรความหมายดีเลยทุกคนมันพูดอะไรไม่ออกมันพูดอะไรไม่ถูกแล้วพอเอามาประกอบโดยรวมทั้งเพลงทั้งตัว MV แล้วมัน perfect มากในตัว MV เนี้ยนางเอกไม่ใช่ใครเลยนางเอกคือโจรินครับทุกคนโจรินคือตัวเล่าเรื่องทั้งหมดเลยเหมือนแบบว่าคล้ายๆจะอกหักใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่เขายังคงคิดถึงผู้ชายคนนั้นอยู่อะไรอย่างงี้เหมือนโจรินแอบชอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพอตอนท้ายก็ได้รู้ว่ายังคิดถึงแล้วก็ยังเฝ้ามองเขาอยู่อะไรอย่างงี้เอ้ย MV ดีนะทุกคนบอกเลยว่าผม react ของ 4EVE ทีไรมันไร้ที่ติมากเลยทุกคนบอกเลยมันดีดีทุกเพลงดีทุก MV นะฮะฝากเพลงนี้ด้วยนะครับผมซิงเกิลล่าสุดของ 4EVE นะฮะหยดน้ำตา Tears นั่นเองครับไปปั่นวิวไปดู MV กันได้เนาะนี่คือการ react ของผมในวันนี้นะครับ
หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน และอยากจะร้องเคยร้องให้หมดใจน้ำตา ช้าๆลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า